โอเค ดื่มสักหน่อยสิ ยังไงคืนนี้เราเนี่ยก็ต้องเฝ้ายามกันอยู่ดี
นี่ ใช่น้ำดึงดังปะเนี่ย
ฮะ น้ำดึงดัง เออเออใช่น้ำดึงดัง
นี่ แต่กินตอนเย็นเนี่ยผิดศีลนะ
ผิดศีล
ไม่ผิดไม่ผิด อันนี้ก็ เหมือนน้ำปานะ ดื่มได้ น้ำปานะแบบที่พระฉันไง
แน่ใจนะ
ใช่
ดื่มแล้วหายง่วงจริงด้วย ต่อไปถ้าเกิดฉันง่วงอ่ะ ขออีกนะ
ได้สิโอเค ดื่มเยอะ
เอาให้หมดเอาให้หมด
เฮ้ย ทำไมมันง่วงแบบนี้วะ เรามาหาอะไรทำให้มันไม่ง่วง เรามายืดเส้นยืดสายกันหน่อยดีไหมวะ
ฉันว่าคืนนี้มันวังเวงแปลกๆนะ
เฮ้ย เราก็แค่หารูปผู้หญิงสวยๆในมือถือของเรามาดู มันจะได้ไม่ง่วงไง ฮะ ฮะ
นี่ กิเลสเนี่ย เป็นอุปสรรคต่อทางนิพพาน อะไรที่มันหนักหนาเนี่ยก็ปัดมันทิ้งไปซะ เดี๋ยวก็เกลี้ยงเอง
สาธุครับหลวงพ่อ
หลวงพ่อครับ นิมนต์จำวัดนะครับ ฆราวาสจะคุยกันสองสามคน
ครับ
เฮ้ย ทำไมวันนี้มันง่วงจังวะ
ตายละ เออ <laughs> ในที่สุด มรกตสีเหลืองก็เป็นของข้า <laughs>
bugaboo inter